สวัสดีครับเพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นขณะนี้ เพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไรครับ
อืม
แน่นอนว่าไม่ใช่อะไรเป็นแก้วแน่นอนครับ แต่แก้วใบนี้ไม่ใช่แก้วธรรมดานะครับ
อืม
เพื่อนๆมองดูไม่ใช่แก้วธรรมดาเลยครับ ไม่ธรรมดายังไงครับ เพราะมันเป็นแก้วเปล่าไงครับ ไม่ธรรมดาแต่
อืม
มันสามารถเสกเงินได้ แก้วนี้สามารถเสกเงินได้ ฟังชัดๆนะครับ
อืม
แก้วใบนี้สามารถเสกเงินได้
อืม
เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อย่าหันมา
<laughs> ยังวะมึงอย่าหันมา
นี่ไงครับเสกเงินได้เห็นไหมครับ เงินเต็มกระปุกเลย นี่ นี่โอ้ ใครสนใจสั่งซื้ออะไรครับ ใบละ500 บาท ติดต่อที่เบอร์ 0666555566 ครับ ได้